สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลาย ๆ ท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะ คือ ล่าสุดอะไรเดี๋ยวนะ พี่หลิงจะได้ไปงานของงานแบรนด์ติ่มซำอีกแล้วนะ ติ่มซำที่ค้างกันไว้ตอนนั้นพี่หลิงไม่สบายแล้วเขาทีมงานนะคะ รวมถึงบอสของเขาลงทุนมาถึงที่ไทย มาไลฟ์สดขายในโต่วอินของเขาต๊อกๆเนาะของทางฝั่งจีนแล้วก็ทำยอดขายไปได้สวยทีเดียว จนแม่น้องหลิงบอกว่าน้องหลิงไม่สบายอย่าไปใช้น้องหลิงเยอะนะบอกเจ้าของแบรนด์ติ่มซำว่าอย่าไปใช้ลูกหลิงเยอะนะเดี๋ยวเรื่องยอดขายวางใจแม่เดี๋ยวแม่จัดการให้แต่ว่าให้พี่หลิงกินติ่มซำไปแล้วก็เล่นอะไรไปจนกระทั่งพี่หลิงบอกว่างานนี้ช่างสบายจังให้แค่เรียกหลิงมากินแค่นั้นเองหรออะไรอย่างเงี้ย งานนั้นนะจำได้ป่ะนะแต่ใดๆก็คือมาแล้วนะคะกำหนดการออกมาแล้วพี่หลิงจะต้องไปเยือนติ่มซำที่เมืองจีนแล้วค่ะไปเมืองไหนอู่ฮั่นกำหนดการออกมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะ ค่อยๆดูกันไป กิจกรรมโอ้โหหลากหลายแบบชักจะงงจนไปคิดว่ามันเหมือนงานอะไรอะที่เพิ่งจบไปที่ออกแนว อะไรนะลันลามากที่พี่หลิงไป อันนั้นงานอะไรอ๋อโยเกิร์ต นะแต่อันนี้คือติ่มซำเอามาดูกันหน่อยเขาบอกว่าเป็นงานเลี้ยงขอบคุณเต้าเซียงเฉิงจื้อเวลาและสถานที่ได้รับการยืนยันแล้วจัดที่อู่ฮั่นในวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ขอแสดงความยินดีในการปลดล็อกเมืองใหม่ของจีนนะคะตามรูปภาพก็จะพบกับเกมสนุกสนุกอาหารอร่อยอร่อยมากมายให้เลือกเล่นในวันดังกล่าวธีมงานดูแล้วตอนแรกเอก็สับสนมันคล้ายกับงานโยเกิร์ตเหมือนกันนะมันคล้ายกับงานโยเกิร์ตแต่ว่าถ้าให้เดา เอว่าไม่น่าจะขนาดงานโยเกิร์ตงานโยเกิร์ตนั่นแบรนด์ใหญ่นะแบรนด์ใหญ่ของจีนติดอันดับเลยนะแต่เต้าเซียงเท่าที่ดูก็คือยังเป็นแบรนด์ local brand ที่แบบ ไอโยเกิร์ตก็ local brand แต่อันนั้น local brand แบบ luxu ก็เขาบอกแล้วว่าเป็นถ้าเป็นโยเกิร์ตถ้าเป็นกระเป๋าก็คือ Hermes อะโยเกิร์ตแบรนด์นั้นอะของพี่หลิงอะแต่อันนี้เต้าเซียงเขาออกจะแนวแบบอะไรยังไง จะ SME หรอก็คือแบบเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงอะเห็นบอสเขามายังหนุ่มๆเด็กๆอยู่เลยเป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงแล้วก็พยายามเนี่ย นะคะจะมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่เขาทำธีมงานสงสัยเขาว่าไม่รู้ได้แรงบันดาลใจมาจากงานโยเกิร์ตนั้นหรือเปล่าก็เลยทำออกมาเป็นอย่างนี้ นะคะบางครั้งเขาก็เรียกว่าเป็นงานคาร์นิวัลมาร่วมชิมรสชาติแห่งฮ่องกงกัน นะคะ ไหนเขาบอกว่าเป็นงานปาร์ตี้ไหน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 นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอขยายใหญ่ก่อน เป็นงานปาร์ตี้ฉลองครบรอบเต้าเซียงเฉิงจื้อนะคะเป็นงานที่จะได้ชิม carnival เป็นงาน carnival ที่จะได้ร่วมชิมรสชาติสไตล์ฮ่องกงแท้ๆนะคะมาร่วมปลดล็อกเซอร์ไพรส์ไปด้วยกัน นะคะมีมุมอาหารฮ่องกงแท้ๆ นะคะบวกสินค้ารุ่น Limited Edition ส่วนที่2ได้ถ่ายรูปสไตล์ฮ่องกงและหยุดความทรงจำสุดพิเศษเอาไว้ณที่นี่ นะคะแล้วก็ยังมีโอกาสได้พบกับหลิงหลิงแบบตัวต่อตัวและร่วมใกล้ชิดกับพี่หลิงเลยใกล้ชิดกันสุดๆแล้วก็ยังมีของขวัญพร้อมลายเซ็นต่างๆให้ได้จับฉลากภายในงานอีกด้วย แลดูหน้าเห็นไหมมันมีกิจกรรมอะไรแบบน่าหนุกอ่ะแล้วมันไม่ซ้ำแบบใครดีอ่ะ จริงๆถ้างานของเมืองไทยนะปกติงานอีเวนต์เปิดตัวสินค้าปกติจัดในห้างนะแต่จะว่าไป อากาศเมืองจีนเขาได้มันเริ่มหนาวแล้วใช่ไหมเริ่มเย็นๆอ่ะแต่บ้านเรามันร้อนเนาะ ของบ้านเราเหรอถ้าเป็นงาน outdoor อย่างนี้เหรอจัดที่ไหนได้อะคุณ สวนลุมเนาะหรือป่ะ นะออกแนวสไตล์ carnival ฤดูหนาวเนี่ยของเราอันนี้คือหนาวแล้วนะคะลมหนาวเริ่มมาตอนเช้าๆเนาะเนี่ยแหละก็จะจัดได้แค่ช่วงเนี้ยสวนลุมถ้าให้เอมองนะสวนลุมเคยมีจัดงาน carnival พวกนี้นะตอนนั้นเป็นงานของ Workpoint มั้งถ้าเอจะไม่ผิดแล้วก็มีการเล่นมายากลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนมาเดินแล้วก็ดูมายากลดูโน่นดูนี่ออกแนวสไตล์ fun park อย่างนั้นนะจัดที่สวนลุมหลายปีแล้วเป็น10กว่า20ปีได้แล้วมั้ง หรอ10กว่าปี up อ่ะใครเคยไปบ้างของงานของเรานะสวนลุมก็จัดสวย นะคะแต่ตอนนี้ก็ทำได้อยู่ 2-3 ปีมั้งแล้วก็ไม่ได้ทำละ นะ น่าจะลงทุนสูงบวกกับเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นอะไรด้วย มาดูกันหน่อยมาดูกันหน่อย เขาจัดเป็นโซนนะโซนแรกค่ะเป็น นะคะโซนอาหารสไตล์ฮ่องกงมีผัดหมี่มีเป็ดย่างกรอบเหรียญทองชานมคลาสสิกนะคะแล้วก็ซื้อติ่มซำสไตล์ฮ่องกงกันสักหน่อยได้ที่โซนนี้ค่ะโซนแรก โซน2เขาบอกว่า นะมาถ่ายรูปมั้งกับหลิงหลิงคล้ายๆเป็นแบบทำเป็นสไตล์พาดหัวข่าวกับหลิงหลิงอะไรอย่างเงี้ย นะโซนที่3นะ เป็นโซนโชคลาภเสี่ยงดวงเป็นโซนเสี่ยงดวงนะคะโซนที่4เขาบอกว่าเป็นโซนย้อนยุคกลับไปในยุค80เว้ย ไม่รู้เหมือนกันนะจะออกมารูปแบบไหนน่าสนใจเนาะ และโซนที่5เป็นชุดของขวัญ limited อะไรอย่างเงี้ยล่ะ นะน่าหนุกค่ะน่าหนุก เขาบอกว่า เมื่อกี้บอกวันที่ 16 พฤศจิกายนใช่ป่ะ มีการเริ่มตรวจตั๋วนะ ticket อะตอน 11 โมง แต่งานอะจะเริ่มเวลาบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3:30 ชั่วโมงเดียวค่ะ นะ สุดยอด สุดยอด เป็นอะไรที่น่าดู เอว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากโยเกิร์ตแน่เลยอะ มันทำแล้วมันสนุกเนาะ แล้วภาพมันออกมาสวย มันดูธรรมชาติมากๆ หลายคนมีบางคนเห็นแล้วแบบตื่นเต้น โอ้ยอย่าว่าแต่คนจีนตื่นเต้นเลยค่ะ คนไทยยังตื่นเต้นไปด้วยเลย ถามเลยบอกว่า แล้วรู้ไหมคะ ว่าใครจะได้เป็น MC อ่ะ ใช่ คุณหวังฉือหรือเปล่า คุณพี่หวังฉืออะนะคะ พิธีกรคู่บุญของพี่หลิงที่เมืองจีน นะ บอกแต่ละคนบอก ไม่ค่อยแน่ใจอ่ะ ยังไม่แน่ใจในจุดนี้ เท่าที่เอดูหรอ น่าจะเป็นไปได้นะ คุณพี่หวังฉือนะ ไม่รู้สิ แต่เอว่าอาจจะคุณพี่หวังฉือก็ได้ เพราะว่าแบรนด์เต้าเซียงยังไม่ใช่เป็นแบรนด์แบบว่า ระดับประเทศขนาดนั้นน่ะ เข้าใจป่ะ เขาน่าจะ หาอะไร แล้วดูบอสเขาแบบ คล้ายๆพี่หลิงเป็นไอดอลเขาด้วยอ่ะ บอสเขาผู้ชายคนนั้นน่ะ เหมือนพี่หลิงแบบเป็นแบบ เป็นดาราที่ในดวงใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ารู้ว่าพี่หลิงอ่ะค่อนข้างจะสนิทกับคุณพี่หวังฉือ เอว่าบอสเขาก็น่าจะจัดหาพี่หวังฉือมาให้ จะได้ร่วมงานกันง่ายๆ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะว่ารู้งานกันอยู่แล้ว เอก็ว่านะ อันนี้เอเดานะ ว่าน่าจะเป็นคุณพี่หวังฉือ ไหนมาดูนะ วันที่ 16 นะคะ นะ ก็นั่นแหละ มีโซนต่างๆที่บอกไป น่าสนใจทีเดียวเชียว เขาจัดเป็นสไตล์แบบคาร์นิวัลอะ เทศกาล แล้วก็บวกกับเป็นงานแสดงความขอบคุณอะไรอย่างนี้ด้วย นะคะ เดี๋ยวนะ เขาบอกว่างานแฟนมีตติ้งเต้าเซียงเนี่ยจัดขึ้นวันที่ 16 พฤศจิกายนใช่ป่ะ แล้วก็มีกำหนดการจัดขึ้นที่อู่ฮั่น ก่อนหน้านี้แฟนๆส่วนใหญ่คาดว่าน่าจะจัดขึ้นที่กวางโจวหรือว่าตงกวน ใช่ เอเคยเห็นที่เอเคยเอามาทำให้อยู่คลิปหนึ่ง แต่สุดท้ายเป็นอู่ฮั่นนะคะ หวยไปตกที่อู่ฮั่นค่ะ คงเดาได้แล้วนะ ว่าหลิงหลิงคงได้ไปกินอาหารอร่อยๆที่อู่ฮั่นแน่ๆเลย แฟนๆดีใจ แฟนๆดีใจ นะคะ กระพือข่าวกันใหญ่เลย เมื่อไหร่ที่พี่หลิงได้ไปเมืองจีนเขาก็บอกพี่หลิงได้กลับบ้าน ดีใจต้อนรับนะ มันต้องสนุกแน่ๆ แล้วส่วนมากพี่หลิงไปมันก็สนุกจริงๆนะ กินสนุก <laughs> กินสนุก คือคนจีนนะเขาให้ความสำคัญในเรื่องการกิน โอ้ยคนไทยก็ให้เอ แต่พี่หลิงอะด้วยความที่เป็นคนชอบกินอยู่แล้ว ก็คงจะสนุกพี่หลิงเขาล่ะ และติ่มซำก็เป็นอะไรที่ใช่ไหม พี่หลิงก็ชอบอยู่แล้วอะ ติ่มซำนี่แบบฮ่องกงแท้ๆเลย แล้วแบรนด์นี้รู้สึกว่า เขาก็เป็นสไตล์ฮ่องกงนะเขาเป็นคนฮ่องกงด้วยหรือเปล่าเอไม่แน่ใจ นะหรือไม่ก็กวางโจวนี่แหละ อ่ะก็เดี๋ยวมาคอยรอลุ้นกันแล้วกันว่างานจะออกมาในรูปแบบธีมไหนแต่ใดๆค่ะคืออะไรคะเดี๋ยวเอไปส่องก่อนเขาตั้งข้อสังเกต IG พี่หลิงเหรอไหน คืออะไรเดี๋ยวดูก่อนนะเขาบอกพี่หลิงทำเป็นได้ไงเนี่ยทำไมคะเกิดอะไรขึ้นเขาบอก หน้า รูปโปรไฟล์พี่หลิงใน IG อ่ะ พี่หลิงเล่นลูกเล่นนี้ได้ไงอ่ะคือไม่อยากจะเชื่อไหนดูซิ เขาว่า IG นะตอนแรกเอก็ว่าแอปไหน ไม่รู้หายไปแล้วเอตอนนี้เอเปิด IG พี่หลิงก็ยังเป็นรูปเดิมนี่ไม่รู้ IG หรือเวยปัวอ่ะไม่รู้เดี๋ยวค่อยๆมาดูกันนะค่อยๆดู เนี่ยเขาก็เอาของอันเนี้ยพี่หลิงขึ้นมา แล้วเขาบอกพี่หลิงคะนี่มันอะไรคะ พี่ต้อง setting ยังไงคะเนี่ยทำยังไงคะพี่ หรือว่าพี่หลิงทำแบบเดิมแล้วคะ ก็ IG จริงๆนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ใครทันเห็นบ้าง นะ อ่ะมาดูกันว่าพี่สาวจีว่าไง บอกว่าโถลูกสาวยุค millennial ของเราทำอะไรแบบ Gen Z ได้ด้วยเหรอเนี่ย ด้วยการตั้งค่าไลฟ์อวตารใน IG เนี่ยมันต้องใช้เวลาระยะหนึ่งในการ setting เลยนะ แม่ๆบางคนก็บอก จะตั้งค่าอวตารที่น่าสนใจนี้ได้ยังไงอ่ะฉันยังทำไม่เป็นเลยนะแล้วขำมากเลยอ่ะ หลายคนนะคะทุกคนป้าคนไทยเป็นตัวตั้งตัวตีด้วยป้า หลายคนในนี้แอบสังเกตแฮชแท็กเพียงเธอ EP 15เดี๋ยว มันมีจริงเหรอ ไหนเกิดอะไรขึ้นวันนี้เอก็ยุ่งไม่ได้ติดตามข่าวมันมีจริงเหรอทำไม EP 15คือใครเล่นคะเป็นตอนพิเศษเหรอไม่หนอไม่หนอเขาโฆษณาลีน่าหมิวสักขนาดนั้นแล้วหรือว่าตั้งเอาแบบคิดถึงก็เลยตั้งเองอย่างนี้เหรอคะ คือไงก้อน ใครเป็นตัวตั้งตัวตีเนี่ย พี่หลิงน้องออมเห็นคงจะขำอะอะไรหมดแล้ว EP 14ก็หมดแล้ว งงคือคิดถึงนั่นแหละดูก็รู้เพียงเธอแฮชแท็กเพียงเธอ EP 15เดี๋ยวเหอะนะ ไหนอันนี้เขาบอกคือแต่ละคนแม่ๆยังไม่รู้เลยอ่ะ คือแม่ๆผู้ซึ่งคร่ำหวอดในวงการโซเชียลยังไม่รู้เลยว่าใช้อวตารนี้เป็นรูปโปรไฟล์ในหน้า IG ยังไงแต่พี่หลิงทำอ่ะพี่หลิงผู้ซึ่งคอยบอกตัวเองว่าบอกประชาชนคนทั่วไปบอกแฟนๆด้วยว่าเป็นคนไม่ติดโซเชียลไม่ติดโทรศัพท์ แต่พี่แกเปลี่ยนหน้าโปรไฟล์อย่างนั้นมีลูกเล่นอ่ะแต่เอมาดูล่าสุดไม่เห็นแล้วนะแต่เอดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะในมือถือไม่รู้จะเห็นปะนะ เขาบอกเธอมันก็ทำได้ง่ายๆเองนะเธอก็ไปตรงหน้าที่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไงแล้วเธอก็ไปเปลี่ยนแค่นี้เอง บางคนเขาก็รู้นะ บอกอ๋อเธอช่าง หาคำตอบมาให้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยอ๋อทำอย่างนี้นี่เอง แต่เอาจริงนะฉันลองถามเพื่อนฉันคำถามเดียวกันเนี้ย เพื่อนฉันไม่มีใครรู้เลยว่าทำยังไงจริงๆก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าทำยังไงอะ แล้วมีคนนี้แฮชแท็กไปที่หลิงหลิงศิริลักษณ์สวัสดีค่ะครูหลิง สวัสดีค่ะครูหลิง ช่วยบอกคำตอบให้หน่อยได้ไหมคะว่าต้องทำยังไงคะในการ setting อย่างเงี้ยค่ะ ไอ้ฉันเห็นแล้วอ่ะฉันอยากจะบอกหลิงหลิงว่ามันน่ารักมันน่ารักนะคะ อันนี้บอกโอ้โห คิดไม่ถึงเลยนะ ฉันเองยังไม่รู้เลยว่าตั้งค่ายังไงแต่ 00K รู้นะหลิงหลิงรู้นะ เอาจริงฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันตั้งค่ายังไงอะ คนรุ่น boomer นี่เหมือนคนรุ่น millennium หรือเปล่า นะที่หลอกเราให้คิดว่าเธอแบบว่า low tech แต่จริงๆไม่ใช่ คือเอาจริงๆป้ามันไม่ได้ว่า low tech หรืออะไรหรอกนะเพียงแต่ว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของเอนะเอว่า คน gen ก่อนอะ ที่ว่าทำไมอย่างยกตัวอย่างง่ายๆคน gen ก่อนทำไมไม่ค่อยสมัคร TikTok ทำไม TikTok ถึงมีแค่เด็กรุ่นใหม่ gen น้องออมอย่างเงี้ยสมัครกันเยอะเลยแต่คน gen ก่อนๆหน้านั้นน่ะไม่ค่อยสมัครเพราะอะไรรู้ป่ะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของเอนะ คาดว่า น่าจะเป็นเพราะว่ามันผ่านยุคสมัยหลายแอปมามากเลยอะคนยุคก่อนๆ gen ก่อนๆสมัครจนไม่รู้จะสมัครอะไรแล้ว คือสมัครเยอะแยะไปหมดพอคนนี้มีแอปใหม่ๆมาอย่าง TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันก็ขี้เกียจสมัครแล้วอะมันสมัครจนพรุนไปหมดแล้วในขณะที่เด็ก Gen Z Gen น้องออมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็เพิ่งโตเนาะเขายังวัยรุ่นเนาะเขา อย่างไฮไฟเขาไม่ต้องสมัครพวกเรานี่สมัครกันจะอุ๊ยอุ๊บ เอทันยุคไฮไฟด้วยอะแหมก่อนไฮไฟซะอีกเดี๋ยวเอใช่ไหม <laughs> เพิร์ดอะไรอย่างเงี้ยวะเพิร์ดก็คุ้นๆนะเหมือนอยู่ในความทรงจำลางๆ <laughs> อะไรคือเพิร์ดนะอ่ะใครทันก็ทันเสร็จแล้ว คือ gen น้องออมอ่ะ เขาก็เป็นเด็ก Gen Z ใช่ไหมเขาก็พอมีแอปอะไรในสมัยนั้นเขาก็สมัครของยุคนั้นไปอ่ะใช่ไหมไฮไฟเดี๋ยวนี้มีที่ไหนล่ะก็ไม่มีคือแบบพวก gen ก่อนๆมันสมัครกันจนแบบขี้เกียจสมัครแล้วว่ามันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ password ไม่รู้กี่ password แล้วเนี่ยจำไม่หวาดไม่ไหว นะ เอว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าคน gen เก่า ไม่ทันโลกไม่ตามโลกมันไม่ใช่หรอกมันบางทีมันก็เบื่อกับการที่ต้องมานั่งสมัครแอปนั้นแอปนี้เยอะแยะมากมายเรามี username password ไม่รู้กี่อันแล้วอ่ะแล้วบางอันก็แบบก็หายไปแล้วด้วย คือจำจนลืมจำจนเขาเลิกใช้ไปแล้วเข้าใจปะ เอว่านะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเป็นหรือเปล่าคะอันนี้ก็ไม่รู้นะอาจจะไม่ใช่ก็ได้ เขาบอกเธอฉันผู้ซึ่งเป็น Gen Z ที่ไม่รู้เลยว่าทำอวตารอย่างนี้ได้ด้วย นะ Gen Z บางคนยังทำไม่เป็นเลย แต่หลิงหลิงทำได้เว้ยหลิงหลิงผู้ซึ่งบอกว่า ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลนะคะแต่พี่หลิงทำได้เขาก็เลยแบบฮือฮากันไง นะใครทำเป็นบ้างคะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ให้เป็นคล้ายๆพี่หลิงอย่างเงี้ย เธอ สรุปเราคือกลุ่ม boomer ตัวจริงไม่ใช่หลิงหลิงคืออย่าไปหาว่าพี่หลิง low tech หมดใจ หลิงทำเองหรอ นั่นเริ่มตั้งประเด็นแล้วหลิงทำเองหรอ ไม่อยากจะเชื่อแล้วก็หัวเราะนะคะ น้องออมทำให้แล้วก็หัวเราะแบบมีเลสไนอะไรเนี่ยแล้วน้องออมทำไมไม่ทำของตัวเองไปทำของพี่หลิง ก็เล่นไปเรื่อยอะนะ นี่ทอมเธอพูดอย่างนี้นะฉันรีบไปดู IG น้องออมเลยว่าเป็นด้วยหรือเปล่าตรงรูปโปรไฟล์แต่ฉันรู้สึกว่ามีแค่ 00K นะที่กำลังทำรูปอวตารเป็นอย่างเงี้ยเป็นรูปโปรไฟล์ เขาบอกว่า พี่หลิงล้ำหน้าแล้วพี่หลิงไฮเทคไปแล้ว นะ เขาบอก ไหนเดี๋ยวมาดูนะหามากเขาบอกว่า น้องออมพอดีว่าไปเช็คของน้องออมแล้วอะ IG น้องออมก็ไม่ได้ setting อวตารน่ารักน่ารักแบบนี้ไว้เหมือนของพี่หลิงนี่นาก็เลยยิ่งอยากรู้มากขึ้นไปอีกว่า ใครฝีมือใครกันแน่พี่หลิงหรือน้องออมหรือยังไงอะไรใดๆคือมันมีความสำคัญไงคุณมันมีนัยยะที่จะบ่งบอกได้เลย นะคะหนึ่งนัยยะแรกคือพี่หลิงผู้ซึ่งบอกว่าไม่ชอบโซเชียลไม่ใช่ไม่ชอบไม่ค่อยเล่นโซเชียลเท่าไหร่ไม่ค่อยติดโทรศัพท์แต่พอทำอัปเดตอะไรทีคืออัพอวตารเป็นรูปโปรไฟล์เลยอะซึ่งหลายคนบอกว่ามันต้องใช้เวลาในการ setting นะเว้ยแล้วคนที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียลเขาจะมาเซตเพื่อเขาก็ใช้รูปเดิมๆของเขาแหละถูกไหมโดยปกติคนปกติจะเป็นอย่างนั้นก็จะมีนัยยะว่าแบบ มันแลดูสรุปพี่หลิงอะทำได้ไม่ได้ low tech พี่หลิงไม่ได้ low tech อย่าพูดอย่างนี้คือพี่หลิงแค่ไม่เล่นโซเชียลคนไม่เล่นโซเชียลไม่ใช่ว่า low tech ต้องแยกให้ออกเนาะพูดกับใครอะพูดกับตัวเองนี่แหละคนไม่เล่นโซเชียลไม่ใช่เขา low tech คนละอย่างกันแต่พี่หลิงเป็นคนไม่เล่นโซเชียลแต่ถามว่าเอาจริงๆโดยปกตินิสัยของคนไม่เล่นโซเชียลอ่ะ เขาก็จะไม่ค่อยอัปเดตรูปโปรไฟล์อะไรหรอกเขาก็ใช้มันไปอย่างนั้นแหละเขาจะไม่ค่อยให้เวลากับตรงนั้นเท่าไหร่ แต่นี่อยู่ดีมันเล่นเป็นอวตารในรูป setting โปรไฟล์ตัวเองเขาก็เลยงงๆอ่ะมันย้อนแย้งเข้าใจป่ะกับนัยยะที่สองก็คือ หรือว่าคน Gen Z คนนั้นมาช่วยเปลี่ยนให้พี่หลิงนะ นั่นย่อมหมายถึงว่า Gen Z คนนั้นน่ะ เขามี password พี่หลิงเด้ หรือว่าพี่หลิง อนุญาตอาจจะอยากทำอะไรของฉันจะทำไปเลย อะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีนัยยะที่แบบแอบแฝงอยู่มากมาย นะคะมีอยู่เป็นหมื่นล้านความหมายที่อยากจะรู้คำตอบ ไม่รู้ล่ะไม่รู้เดี๋ยวคืออันนี้เป็นทางฝั่งเมืองนอกเขาสังเกตเห็นนะคะก็ไม่รู้ว่าแฟนๆชาวไทยคนไหนสังเกตเห็นบ้างหรือเปล่านะแต่นะล่าสุดที่เอไปเช็คดูผ่านทางเดสก์ท็อปไม่เห็นแต่เอไม่แน่ใจทางมือถือมันจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ของน้องออมไม่ได้เปลี่ยนนะไม่ได้อัปเดต ก็ยังเป็นรูปธรรมดา ฉันว่านะพี่หลิงคงไม่นึกว่าจะ มีคนอื่นมาเห็นมาสังเกตนะเธอ จะใครก็ตามเหอะนะ อย่างน้อยพี่หลิงก็ติดสินบนน้องออมด้วยการจูบแล้ว นั่นก็เพียงพอแล้วนะ เพ้อฝันไปเรื่อยๆอ่ะฉัน เพ้อฝันไปวันๆ เขาบอกก็คงจะเป็นฝีมือน้องออมนั่นแหละ เพราะว่าพี่หลิงอ่ะติดสินบนให้รางวัลน้องออมด้วยการจูบไปแล้วไง ก็เลยน้องออมมาช่วยทำให้แน่เลยนะ แล้วเขาก็บอกเขาฝันกลางวันไปอย่างนั้นแหละนะ อย่ามาจริงจังอะไรกับเขาเลย ไหนเขาบอก นี่เธอกำลังจะบอกฉันว่า หญิงสาวที่ไม่รู้ว่าจะเพิ่มน้องออมลงใน TikTok Live ได้ยังไง ฉันว่าไม่น่าจะทำ setting รูปโปรไฟล์อย่างนี้ได้นะ ออมทำน้องออมทำ 100% ก็คือวันนั้นที่น้องหลิงน้องออมไลฟ์ประวัติศาสตร์จำได้ว่าไลฟ์ประวัติศาสตร์ น้องหลิงยังนะใน TikTok อะน้องหลิงยังแบบ add น้องออมมาไม่เป็นเลยอะเขาบอกเพราะฉะนั้นเขาไม่เชื่อว่าพี่หลิงจะทำ setting นะโปรไฟล์เอว่า คือพี่หลิงจะทำก็ทำได้แหละมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถขนาดนั้นเพียงแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าพี่เขาอะจะต้องให้ความสำคัญในการทำอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าบางทีอาจจะนัดเจอกลุ่มเพื่อนพี่หลิงเองก็ได้ถ้าน้องออมไม่ได้ทำก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพี่หลิงนัดเจอกลุ่มเพื่อนพี่หลิงแล้วกลุ่มเพื่อนพี่หลิงก็เล่นกันขำๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วพี่หลิงก็เลยลองทำตามเพื่อนอันนี้ก็คิดไปเองนะประมาณนั้นหรือเปล่าเธอมันก็ไม่ได้ยากมากมายอะไรขนาดนั้นนะคือก็ไปแก้ไขโปรไฟล์แล้วมันก็จะมีตัวเลือกให้เลือกไงแล้วเธอก็สร้างอวตารของคุณเองแค่นี้เองมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเอก็ว่าไม่น่ายากขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าพี่หลิงอ่ะเขาไม่เอว่าพี่หลิงไม่น่าให้ความสำคัญกับรูปโปรไฟล์โดยการแบบต้องไป setting ไปสร้างตัวอวตารอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งซึ่งเอว่าพี่หลิงน่าจะแต่ก็ไม่แน่นะเดือนนี้รู้สึกว่าตารางงานพี่หลิงน้องออมได้พักผ่อนมากขึ้นเหมือนกันนะอาจจะมีเวลาทำก็ได้อาจจะเป็นแนวสไตล์แบบเล่นๆกับเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะโหยเธอง่ายมากเลย Gen Z คนนั้นน่ะแฟนของหลิงหลิงนั่นแหละเป็นคนทำเดี๋ยวเขาบอกว่าแฟน Gen Z ของหลิงหลิงนั่นแหละเป็นคนทำเดี๋ยวนี่สรุปเลยใช่ไหมเนี่ยทุกคนรู้ว่าใครทำทุกคนรู้หรอพวกคุณรู้ป่ะว่าใครทำมาบอกเอหน่อยสิเอแกล้งนะเอแกล้งนะเอก็รู้อยู่แล้วก็แฟน Gen Z คนนั้นนั่นแหละนั่นนะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตสนุกสนุกขำๆไปนะคือมันย้อนแย้งอะไรหลายอย่างไงมันก็เลยเป็นเหตุที่เป็น topic ขึ้นมาโอเคป่ะไปลองสังเกตดูใครทันเห็นบ้างใครทันเห็นรู้ข้อมูลมาช่วยบอกเล่า90กันได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ